สวัสดีครับ วันนี้ @เดฟ จะพาทุกๆคนมารู้จักกับ Plugin Unity ที่ชื่อว่า PolyNav 2D Pathfinding ผมขอเรียกสั้นๆว่า PolyNav แล้วกัน เจ้า PolyNav เนี่ย มันคืออะไร มันก็คือเครื่องมือที่จะช่วยในการสร้างเส้นทางการเคลื่อนที่ของ วัตถุในเกม วัตถุในเกมคืออะไรก็อย่างเช่น ตัวละคร ยานอวกาศนะครับ หรือ Enemy อะไรพวกนี้นะครับ ที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้ โอเค ที่ผมยกตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่าเจ้าเครื่องมือตัวนี้ PolyNav นี่ เราจะเห็นว่าถ้าเรากลับไปที่หน้า Asset Store นะครับ ขอสักครู่ ตึ๊ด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 โอ้โห ช้า โอเค ไม่เป็นไร เจ้า PolyNav เนี่ย ถ้าเราดูนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ Top Page ก็คือเป็น เครื่องมือที่ขายดีมากๆใน Asset Store อยู่อันดับ top เลย อยู่หนึ่งเลยครับ โอเค แล้ว มันใช้งานยังไง ใช้งานยากไหม เดี๋ยวนี้ @เดฟ จะมา ทำให้ดูนะครับว่ามันใช้งาน ง่ายขนาดไหน เอาล่ะ เดี๋ยวผม @เดฟ ขอ import ไฟล์เข้ามาก่อนนะครับ โอเค เมื่อเรา import เจ้าตัว package หรือตัว plugin เข้ามาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือโฟลเดอร์ กับไฟล์ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น readme สำหรับผู้ที่ต้องการ อ่านคู่มือเบื้องต้นว่าใช้งานยังไง ส่วน 2 อันนี้นะครับเป็นไฟล์สำหรับใช้งานร่วมกับปลั๊กอินที่ชื่อว่า Node Canvas และ Playmaker Script ตัวนี้เนี่ยจะเป็น เบื้องหลังการทำงานของปลั๊กอินตัวนี้ ซึ่งเราจะยังไม่สนใจ โอเค ต่อมาเราจะดูที่ตัว Demo นะครับ ตัว Demo เนี่ยเขาจะมี Demo Scene มาให้ แล้วก็สคริปต์บางส่วนที่ใช้งานภายใต้ Demo Scene กับ Sprite ที่ ใช้งานกับ Demo Scene เช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวผมขอเปิด Demo Scene ก่อนนะครับ โอเค Demo Scene ปุ๊บ ก็จะมีจัดฉากมาให้ เป็นยานอวกาศนะครับ มี อะไรนะเขาเรียกอะไร กรอบสีเขียวๆ แล้วก็เป็นสีชมพู เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร นี่ขอ play เลย ปึ๊บ click to move เราจะเห็นว่าตัวนี้มันยังไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจิ้มที่หน้าจอสักจุดหนึ่งแล้วกัน เราจะเห็นว่าผมคลิกบริเวณประมาณนี้ เจ้ายานเนี่ยมันก็จะวิ่ง เลียบเจ้าสีชมพูหลบ หลีกมาเรื่อยๆ นะครับ ครับนี่คือความสามารถของเครื่องมือตัวนี้ก็คือ เมื่อเรา ตั้งเป้าหมายว่าเราอยากให้ตัวละครหรือยานเราเนี่ย เคลื่อนที่ไปในจุดไหน แล้ว การสร้างเส้นทางเนี่ยเครื่องมือนี้ จะตรวจสอบให้เลยว่ามันสามารถ เดินไปทางไหนได้บ้าง เส้นทางไหนที่ดีที่สุดเขาจะมีอัลกอริทึมอะไรต่างๆในการแก้ไขปัญหา โอเคเจ้าสีเขียวๆเนี่ย เรามาดู อาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับมันเปรียบเสมือนขอบเขตการเคลื่อนที่นะครับ เหมือนกำแพงบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราไม่สามารถเดินออกกำแพงได้ ส่วนเจ้าสีชมพูก็คือเป็น วัตถุต่างๆที่อยู่ภายในบ้าน เมื่อมันมีวัตถุวางเต็มเลยเราก็ต้องเดินหลบไปหลบมาเพื่อไปถึงเป้าหมายนะครับ โอเคก็อาจจะงงว่าอันนี้เป็น demo scene นี่ถ้าเราอยากจะใช้งานเนี่ยใช้งานยากหรือเปล่าเรามาดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะสร้างซีนใหม่นะครับแล้วก็ลองทดลองใช้งาน โอเค นี่ผมสร้างซีนใหม่ปุ๊บ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือสร้าง สิ่งที่เรียกว่า PolyNav 2D ปุ๊บเจ้าตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเหมือนกำแพงบ้านนะครับเป็นอาณาเขตที่ใหญ่ที่สุด โอเคเดี๋ยวผมขอขยาย โอเค เราจะเห็นว่าตอนนี้เราได้รูปทรงห้าเหลี่ยมมา ถ้าเราอยากเปลี่ยนรูปทรงเราสามารถทำได้ไหมเราสามารถทำได้นะครับโดยคลิกที่ ตัวนี้ Edit Collider เราอยากเพิ่มมุมตรงไหนก็คลิกที่เส้นนั้นแล้วก็ดึงได้เลยนะครับ นี่ ยืดยืดหดหดได้หมดครับผม โอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอายานอวกาศเข้ามาสักหนึ่งลำ ฟึบขอขยายก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ยานอวกาศเนี่ย ล้อมรอบไปด้วยเส้นสีชมพู เราต้องทำยังไงนะครับก็คลิกที่ยานอวกาศนะครับแล้วก็ add component หลังจากนั้นไปที่ navigation แล้วก็ PolyNav Obstacle นะครับ ฟึบ เจ้าตัวระบบเนี่ยมันก็จะ generate เส้นสีชมพูมาให้อัตโนมัติซึ่งมันก็ไม่เป็นรูปทรงเท่าไหร่นะครับก็คือตาม พิกเซลของยานอวกาศ นะครับ หลังจากที่เราได้ตัวนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่า มันสร้างเส้นทางได้จริงไหม โอเคเดี๋ยวผมขอลากยานอวกาศเข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับ ฟึบ โอเค ซื้อ ขอไว้แถวๆนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ยานอวกาศลำนี้เนี่ย บินซ้ายบินขวา หลบเจ้าตัวนี้ไปนะครับ ก่อนอื่นเลย โปรแกรมยังไม่รู้จักนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นวัตถุที่จะเคลื่อนที่ได้ แล้วก็เป็นวัตถุที่ต้องคำนวณเส้นทางในการเคลื่อนที่นะครับ ในการใช้งานนะครับ เราก็ add component เช่นเดียวกัน navigation นะครับ แล้วก็ PolyNav agent นะครับ ใส่เข้ามาก็จะมีพารามิเตอร์ให้ปรับอย่างเช่น speed นะครับ น้ำหนัก แล้วก็ stop distance ก็คือเราเข้าไปใกล้จุดอะไรพวกนี้แล้วก็จะหยุดนะครับ โอเค อันนี้ก็ลองปรับดูได้นะครับ ถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลง detail อีกทีนึง ตอนนี้เดี๋ยวขอ demo งานใช้งานให้ดูก่อน โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูที่โฟลเดอร์ script นะครับ ในโฟลเดอร์ script เนี่ย เขาจะมีสคริปต์ที่ชื่อว่า click to move ก็คือไอ้ที่เรา demo เมื่อกี้ครับ คลิกที่หน้าจอแล้วมันก็จะวิ่ง ไปหาจุดนั้น โอเค เรายังไม่สนใจว่าสคริปต์เขียนยังไงนะครับ เราลากไปใส่ที่ตัวยานอวกาศลำเล็กของเรา ปึ๊บ ตอนนี้เนี่ยเรามีสคริปต์เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาลอง play ดู โอเคเดี๋ยวผมขอคลิกทางขวาของยานนะครับ ยานใหญ่ เราจะเห็นว่า มันวิ่งอ้อมไปนะครับ คลิกกลับมาฟึบ ก็จะวิ่งอ้อมนะครับ โอเค นี่ครับนี่คือการใช้งานนะครับ การใช้งานง่ายๆ แต่ว่ามันจะมี รายละเอียดยิบย่อยอีกในการปรับเพิ่มเพื่อให้มันดีขึ้น ถ้าสนใจเนี่ยอยากลองเล่น เจ้าปลั๊กอินตัวนี้ผมลืมบอกไปเลยว่ามันอยู่ที่ราคา 30 เหรียญ หรือประมาณ 1,000 บาท ก็เอาจริงๆก็ ไม่ค่อยแพงนะครับ เมื่อเทียบกับหลายๆปลั๊กอิน โอเค เจ้าปลั๊กอินตัวนี้ความสามารถมันยังไม่หมดเท่านี้นะครับ มันยังสามารถ ใช้งานร่วมกับการเขียนสคริปต์ C# หรือปลั๊กอินที่ชื่อว่า Playmaker ได้ ถ้า อยากจะรู้ว่ามันใช้งานได้อย่างไร เดี๋ยวคราวหน้า @เดฟ เนี่ย จะมานำเสนอให้ดูนะครับ โอเค ก็ยังไงเนี่ย สามารถติดตาม @เดฟ และวิดีโออื่นๆได้ที่ facebook.com/detpu หรือ de channel ใน YouTube นะครับ โอเค ลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับ สามารถติดตามได้นะครับ แอดเดฟก็วันนี้ก็ลาไปก่อนดีกว่า แล้วพบกัน คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ